ครับวันนี้พบกับอาจารย์อ้นสิบแต้มนะครับวันนี้ทริปนี้ก็มาที่น้ำตกคลองน้ำไหลนะครับเดี๋ยวดูวิวทิวทัศน์กันไปนะครับกำลังนั่งรถกำลังจะขึ้นน้ำตกนะครับตอนนี้ เป็นวันหยุดนะครับก็เลยมานะครับ ก็จะมาดูดวงที่น้ำตกด้วยนะครับ ครับยาวไป
นี่คืออะไรอ่างเก็บน้ำเหรอ
อืมอ่างเก็บน้ำของน้ำไหล
จุดชมวิวป่ะ
ชมไหม
ร้านเก็บข้าวของลูกค้า เอาแผ่นทาง
ครับ ทอน ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาน้ำตกคลองน้ำไหลนะครับ ก็ ค่อยๆขี่นะครับโชเฟอร์ มีทั้งหมดสิบหกโค้งนะครับ ที่นี่นะครับ อืมไปเรื่อยๆเลยครับ ไปแบบใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โปรดระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ ก็มีรถตามมาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคนเยอะไหมนะครับวันนี้ ค่อยๆไปครับชิวๆเลยครับ ขึ้นแบบสบายๆครับฝนไม่ตกครับวันนี้
อ่ะ
เหรอ
ถึงนั่นแหละมันต้องกดค้าง
เหรอ
อืมจะขับไปฝั่งนู้นอ่ะ เอออย่างนั้นแหละโอเค ไอตัว
เออขึ้นแล้วนะครับ นี่กำลังขึ้นเขาอยู่นะครับ
มีรถมา
ก็เส้นทางก็ร่มรื่นดีนะครับ
อืมกดไว้แล้วครับ โอ้น อืม ทางขึ้นบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีนะครับ ครับเดี๋ยว เราถึงที่หมายแล้วนะครับกำลังจะเดินเข้าน้ำตกของน้ำไหลนะครับเดี๋ยวไปดูวิวทิวทัศน์กันนะครับ ครับนี่ก็คือน้ำตกของน้ำไหลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ริมน้ำตกแล้วนะครับ ก็ดูทิวทิวทัศน์ไปนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาว่างก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับคู่รักหนุ่มสาวทั้งครอบครัวนะครับก็มาเที่ยวที่นี่มาพักผ่อน ทำอาหารมากินถึงที่นี่ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาหารต่างๆนะครับที่เราอยากจะนำมากินนะครับก็มากินกันพร้อมหน้ากันที่นี่ได้นะครับ ก็บรรยากาศดีมากครับ เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้ามีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อนะครับ ครับวันนี้เราก็นั่งอยู่กันที่ริมน้ำตกของน้ำไหลนะครับก็รับบรรยากาศลมเย็นมากเลยครับไอน้ำ เย็นๆนะครับเป็นละอองละอองนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคนใดนะครับ มีเวลาก็แวะเวียนมาได้เลยนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอาจารย์อ้นสิบแต้มด้วยนะครับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจนะครับวันนี้ก็มาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ